ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทรงขนานนามพระองค์เองว่าพุทธะ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับตถาคตหน้า 24 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 21 หน้าที่ 49 ข้อที่ 36 เป็นการสนทนากับโทนพราหมณ์ เริ่มด้วยพราหมณ์ทูลถาม ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นเทวดาหรือ พราหมณ์เอ่ย เราไม่ได้เป็นเทวดาดอก ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นคนธรรพ์หรือ พราหมณ์เอ่ยเราไม่ได้เป็นคนธรรพ์ดอก ท่านผู้เจริญของเราท่านเป็นยักษ์หรือ พราหมณ์เอ่ยเราไม่ได้เป็นยักษ์ดอก ท่านผู้เจริญของเราท่านเป็นมนุษย์หรือ พราหมณ์เอ่ยเราไม่ได้เป็นมนุษย์ดอก ท่านผู้เจริญของเรา เราถามอย่างไรอย่างไรท่านก็ตอบว่า มิได้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ถ้าเช่นนั้นท่านเป็นอะไรเล่า พราหมณ์เอ่ย อาสวะเหล่าใด ที่ทำให้เราเป็นเทวดา เพราะยังละมันไม่ได้ อาสวะเหล่านั้น เราละได้ขาด ถอนขึ้นทั้งรากแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว พราหมณ์เอ่ย อาสวะเหล่าใด ที่จะทำให้เราเป็นคนธรรพ์ เป็นยักษ์เป็นมนุษย์ เพราะยังละมันไม่ได้อาสวะเหล่านั้น เราละได้ขาดถอนขึ้น ทั้งรากแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วน ไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว พราหมณ์ เปรียบเหมือนดอกบัวเขียวบัวหลวงหรือบัวขาว มันเกิดในน้ำเจริญในน้ำโผล่ขึ้นพ้นน้ำตั้งอยู่ ไม่เปียกติดมันฉันใด ฉันนั้นณพราหมณ์ เหล่านี้เจริญในโลก เกิดในโลกก็จริง แต่เราครอบงำโลกเสียได้แล้ว และอยู่ในโลก โลกไม่ฉาบทาแปดเปื้อนเราได้ พราหมณ์ท่านจงจำเราไว้ว่าเป็นพุทธะ ดังนี้เถิด